จินจรินทร์ร่วมอาลัยยก เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เป็นสุภาพบุรุษดีที่สุดทุกด้าน กลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เสียชีวิตหมดสติจากภาวะฮีทสโตรก ภาวะอากาศร้อนจัดท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและนักการเมืองที่เข้ามาไว้อาลัยในการสูญเสียและเดินทาง มาร่วมแสดงความเสียใจที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ และในเวลาต่อมาน้องชายคนสนิทอย่าง จินจรินทร์ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านไอจีว่า รักพี่ครับ พี่สอนผมเยอะมาก พี่ช่วยผมทุกเรื่อง พี่ไม่เคยปฏิเสธน้องเลย พี่จะถามตลอดว่าน้องเรื่องนี้เรื่องนั้นเรียบร้อยดีไหม น้องขอให้พี่หลับให้สบายนะครับ จะคิดถึงพี่ตลอดไปครับ และล่าสุด จินจรินทร์ร่วมอาลัยครั้งสุดท้ายก่อนยกเจ้าพ่อเมืองปากน้ำ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เป็นสุภาพบุรุษดีที่สุดทุกด้าน โดยจินจรินทร์นั้นได้กล่าวว่า พี่เอ๋เป็นพี่ชายที่รักคนหนึ่ง เป็นพี่ชายที่เป็นห่วงน้องตลอด 20 ปีที่รู้จักเสียใจมาก เราทราบข่าวตั้งแต่กลางคืนตกใจครับ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนก็ต่างงานยุ่งแต่ก็คุยกันตลอดที่เอ๋เป็นห่วงน้องทุกคน เขาจะคอยถามตลอดเป็นอะไรยังไงบ้าง มีอะไรให้พี่ช่วยมีอะไรให้พี่แก้ไหม ความเป็นสุภาพบุรุษของเอ๋ดีที่สุดแล้วครับ เป็นพี่ที่ดีมากๆ เป็นเจ้านายที่ดี ก็อยากจะบอกพี่ว่ารักพี่คิดถึงพี่ก็ตั้งใจจะมาส่งพี่เขาทุกวัน อยากให้ทุกคนจดจำว่าพี่เอ๋แกเป็นคนดี แกเป็นคนดีจริงๆ ผมเชื่อว่าคนที่รู้จักพี่เอ๋ รักพี่เอ๋หมดทุกคนไม่มีใครพูดถึงพี่เอ๋ไม่ดีแน่นอน เขาเป็นคนดีกับทุกคนเป็นพ่อที่ดี เป็นคนดีของเมืองนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รักพี่เอ๋